สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะ ช่างไก่จาก Smile IT Service ครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันอีกหนึ่งรอบนะครับนะ ก็วันนี้เรามีเครื่องเพิ่งจะรับมาเลยนะครับผมเป็น MSI นะครับ ตัวนี้ นะครับ MSI ตัวนี้จะเป็น Gen 8 นะGen 8 นะครับ Gen 8 MSI Gf63 นะครับ อาการที่มาในวันนี้นะครับ คือถ้าดูดีๆนะครับ แบตเตอรี่มันบวมนะ ช่วง trackpad มันเพเยอ วันนี้เราจะมาแกะกัน ต้องถอดก่อนนะครับผม เพราะว่าแบตมันบวมเราปล่อยไว้ อย่างนี้ไม่ดีครับ ไม่ดีอย่างแรง เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแกะก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะครับ โอเค น่าจะเห็นแล้ว คิดว่า ถ้ามันมืดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้คิดว่า น่าจะแกะไม่ยากครับ เครื่อง เคยแกะไหม เคยแน่ ดูจากวอยนะครับผม มันจะมีแล็ปท็อปบางรุ่นนะครับผมที่จะแปะวอยไว้หนึ่งในนั้นก็จะมีเนี่ยครับ MSI นะ MSI เป็นแบรนด์ที่ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกัน แต่หลังๆผมเฉยละ ถ้าเกิดคนใช้ MSI รุ่นใหม่ๆ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นครับ ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือเรื่องบอดี้จอ ผมไม่รู้ทำไมนะ บางเหลือเกิน แล้วก็ชอบหัก แต่ผมมองว่าอย่างนี้ครับ ที่มันหักอะเพราะว่าขาจอ ทั้งสองฝั่งอะครับ มันแน่นไป พอมันแน่นไปมันใช้แรงเยอะครับวันนานแรกๆมันก็ไม่เป็นไรครับวันนานเข้ามันก็เริ่มเสื่อมเริ่มหักนะ แต่ถ้าเกิดขาจอมันนิ่ม มันไม่แข็งอะครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่กับเราได้ยาวๆนะ อย่างเครื่องนี้ผมรู้สึกว่าขาจอค่อนข้างนิ่มอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เท่าที่ดูก็ น่าจะแกะน็อตเท่าที่เราเห็น ไม่มีน็อตที่มันซ่อน อยู่ นะครับ ถ้าที่ผมดูด้วยตานะน่าจะมีแค่นั้น เดี๋ยวลองไขออกมาก่อนครับ ถ้าไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้มือถือไลฟ์อยู่ ตอนนี้กำลัง พยายามที่จะปรับปรุงเดี๋ยวผมจะปรับปรุงระบบการไลฟ์ไว้อยู่ ตอนนี้ ผมแกะเสร็จแล้ว ไม่ใช่ผมไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ งัด คราวนี้ผมไม่รู้ว่ามันงัดจาก ฝา โอ้ ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่า เราอาจจะทำให้ body นั้น หักหรือพังได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนะครับ สาเหตุที่ผม เลือกที่จะแกะอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันมีช่วงแจ็คช่วงนี้มันล็อกติดไว้อยู่ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับผมถ้าเกิดเรางัดไม่ดีนะ ไปได้โอ้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมว่าแบตเตอรี่มันบวมมาก แบตเตอรี่รุ่นนี้ เหมือนไม่ได้ล็อกน็อตไว้โอเค อ๋อผมก็จะละเครื่องเขาไปอัปเกรดเป็น SSD มา จริงๆใส่ M2 ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย อัปเกรดนี้ผมว่าเร็วเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาแกะแบตตัวนี้ออกก่อน อุ๊ยไม่ออก โอ้ my god แบตแน่นมากครับ แบตเตอรี่แน่นมากครับผมท่านผู้ชม แน่นมากๆเลย สวัสดีครับพี่นิว นี่เจอกันดึกๆนะ นี่ก็สามทุ่มกว่าๆแล้วครับ ก็เดี๋ยวหาทางก่อน แกะไงให้ซอฟต์สุด อะไรวะ เป็นเทปกาวอ่ะ ใช่ครับเทปกาว แต่มันเป็นเทปกาวที่ค่อนข้างแน่น ผมจึงค่อยๆแกะ นะครับ อันนี้ผมกำลังค่อยๆแกะนะครับ หาวิธีงัดออกอยู่ ผมว่าต้องแกะนี่ออกครับ โอ้จะย้ายไม่มี position ในการ งัดเลย ด้วยความที่ว่า body มันเป็นพลาสติก ผมต้องค่อยๆแซะครับ งัดไม่ได้ครับ โอ้ผมบอกเลยนี่คือหนึ่งในแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างแกะยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า มันไม่ได้ยากตรงแกะฝาหลังครับยากตรงนี้แหละงัด ตรงนี้ออกครับแล้วด้วยความที่ว่าเป็นพลาสติก ฮู้ยากเหมือนกันแฮะ กึดหนึ่งกึดหนึ่งครับกึดหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวสักครู่นะครับผมต้องระวังมันนิดนึง โอ้ เป็นการแกะแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กที่ไม่เคยยากขนาดนี้มาก่อนนะครับ มันออกข้างหนึ่งแล้วว่า โอ้เสียดาย คือจะใช้ความร้อนช่วยก็ไม่ได้นะเพราะว่า ทุกๆอย่างเป็นพลาสติกเลย เดี๋ยวผมขอถอดพยายามถอดขั้วแบตก่อน ขั้วแบตก็แน่นมาก
เรียนท่านผู้อุปการะคุณทุกท่านทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 15 นาที ทางศูนย์การค้า Terminal 21 จะปิดการให้บริการในเวลา 22 นาฬิกา ทางศูนย์การค้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การให้บริการของเราจะเป็นที่ประทับใจแก่ทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการค่ะ Attention please, attention please. At this moment, the time is quarter to 10. Terminal 21 Shopping Mall will close at 10 p.m. You have approximately 15 minutes for shopping. We hope that our service will satisfy you all. Thank you for coming at Terminal 21 Shopping Mall.
อือหือ อยากเห็นคนออกแบบจัง นี่คือ แบตเตอรี่นะครับ ของยี่ห้อ MSI นะ แน่นอนว่าตัวนี้มันคือแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับผมมันไม่เหมือนลิเธียมไอออน มันไม่มีการบวมแน่นอน คือผมต้องค่อยๆแกะเพราะว่าไอ้ ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันหายไปยุ่งเลยครับมันไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถที่จะ สั่งหรือออเดอร์แบตเตอรี่ได้ถ้าเกิดเราไม่มีรุ่นไม่มีโมเดลของมันนะ โอเค เป็นหนึ่งในรุ่น แบตเตอรี่ built-in นะครับที่ แกะยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าความยากในที่นี้คือ กาวเดิมมาจากของโรงงาน มันแน่นแน่นนะครับ และด้วยความที่ว่า body อ่ะมันบาง มันเป็นพลาสติกบางนะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะออกแรงได้มาก เท่า พวก body โลหะอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าก็สามารถ แกะได้ครับตามที่ ท่านผู้ชมได้เห็น กันนะครับผมนะ ก็จากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝาก Smile IT Service กันไว้ด้วยนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อสามารถ search นะครับผมจาก Google ได้เลยพิมพ์ Smile IT Service นะครับก็จะมีเว็บไซต์นะครับในนั้นก็จะมี contact ต่างๆนะครับ Line Facebook IG นะ แฟนเพจ YouTube Channel เรามี Channel ด้วยนะครับผมพิมพ์ได้เลยนะครับ Smile IT Service ที่นั่นก็จะมีคลิปพวกคลิปซ่อมคลิปเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมเยอะแยะสารพันเท่าที่ พวกผมรับมาในแต่ละวันก็จะ อัพจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับวันนี้ ผมช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน โอกาสต่อไปจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ